สวัสดีครับ วันนี้มารีวิวนะครับ การติดตั้งนะฮะWi-Fi Mirror นะครับในรถ Porsche Macan นะครับปี 2019 นะฮะ หลังจากติดตั้งแล้วนะครับ ระบบต่างๆ การทำงานของรถเนี่ย ก็ยังใช้งานได้ปกตินะครับผม ไม่มีไฟโชว์นะฮะ แล้วก็ดูเรื่องกล้อง นะกล้องถอยหลังอะไรพวกเนี้ยก็ยัง ทำงานได้ปกตินะฮะ <coughs> โอเค เดี๋ยวลองมาเช็คตัว System Media ต่างๆ ดูนะครับ อันนี้ ตัววิทยุนะฮะ ก็ยังใช้งานได้ปกติ ทัชสกรีนปกตินะครับ ทุกอย่างเลย โอเค ทีนี้มา ลองใช้งานกันดูนะฮะว่า ระบบ Wi-Fi Mirror ในรถคันนี้มันใช้งานยังไงนะครับ โอเค ก่อนอื่นเลยนะฮะ ต้องไปเชื่อมต่อระบบเสียงก่อนนะฮะ โดยที่ระบบเสียงคันนี้เนี่ยเชื่อมต่อผ่าน Bluetooth Audio นะครับผม วิธีเข้าไปก็เข้า Media นะฮะ แล้วก็กดตรงนี้นะครับผม แล้วก็เข้าไปที่ Bluetooth นะฮะ โอเค อันนี้ Bluetooth เข้าไปดูตรงนี้ก่อนนะครับว่าเชื่อมต่ออยู่ไหม มันก็จะมี list ขึ้นมาให้นะฮะ เป็นโทรศัพท์ เป็นตัวอุปกรณ์ Bluetooth Audio นะฮะ ชื่อ QDIS ตรงนี้ อันนี้ก็คือเชื่อมต่ออยู่นะครับผม เชื่อมต่ออยู่ โอเค กดกลับเลย นะฮะ โอเค Bluetooth Audio เชื่อมต่ออยู่นะครับ หลังจากนั้นให้กดปุ่ม Nav นะฮะ ค้างไว้ นะฮะ ภาพก็จะเปลี่ยนเป็นWi-Fi Mirror นะครับ ที่เราติดตั้งเข้าไปนะฮะ หลังจากนั้นนะครับก็ มาเชื่อมต่อกันนะฮะ อันนี้เชื่อมต่อผ่านiPhone นะฮะ iPhone ใช้ได้นะครับ โอเค ก็ ไปเปิด Wi-Fi นะครับ ตั้งค่าแล้วก็ Wi-Fi นะครับ Wi-Fi เข้าไปหาอุปกรณ์ที่ชื่อ Xlink นะฮะ ตามนี้เลยนะครับ Xlink ก็เชื่อมต่อไป โอเค พอเชื่อมต่อเสร็จนะครับ ถ้าเป็น iPhone 7 iPhone 8 นะครับ ให้ปัดหน้าจอขึ้น นะฮะ แต่ถ้าเป็น iPhone 10 นะครับ ให้ปัดลงมาอย่างเงี้ย ปัดมุมบนด้านขวานะครับ ลงมา แล้วมันจะมาเจอ Screen Mirroring นะครับ ก็กดเข้าไป นะ แล้วก็กด Xlink อีกทีหนึ่งนะครับ ง่ายมากนะฮะ แค่นี้เองครับผม ภาพจากโทรศัพท์เรานะฮะ ก็จะไปโชว์ที่จอนะครับ ไม่ว่าจะเป็นตัว Google Map นะฮะ ครับ เวลาเอียงจอก็จะเต็มจอเลยนะฮะ Google Map ก็จะมาโชว์ที่จอเลยนะครับ นี่ฮะประมาณนี้ นะครับ เนี่ยบอกการจราจรด้วยนะฮะ แล้วก็ตัว YouTube นะฮะเดี๋ยวลองเล่น YouTube ดูนะฮะเพราะว่า เคยมี บางคันที่เล่นแล้วเนี่ยเสียงมันดีเลย์นะครับ เดี๋ยวผมลองเล่น ที่เป็นภาคเสียงดู
กรอบข้าวหมูทอดบวกเจียวหมูกรอบ
ริสุทธิ์นั่นคือจุดหมายรวยล้นกระทำต้นเลวไหลไม่ใช่ผู้ยิ่งใหญ่และเป็น
โอเคครับผม ภาพสวยเสียงดีครับผม โอเคขอบคุณครับ